เพราะว่ามีอยู่ลูกเนาะหล่นมานี่ไง แล้วก็เลย อือหือ ไปทำน้ำกะทิซะ ดูดูดู สดไหม อือหือ ก็ซื้อข้าวเหนียวมูนมาครับ อืม แล้วก็ตามด้วยนี่ อือหือดูเนื้อดูเนื้อคนๆดู ลูกแรกของปีครับ มันหล่นมาครับ มันเป็นนอกฤดูกาลไง มันเป็นทุเรียนที่ ไม่ใช่รุ่นแรกอะ่ะ แต่มันหลงมาเหมือนเหมือนเหมือนพวกหางกระเด็นหัวดอกเนี่ย อ่า มีอยู่ลูกสองลูกเนาะ ก็ไม่ได้ให้ใครครับ กินเองครับ ตัวเองยังไม่ได้กินเลยเนี่ย ก็ทำกินฮะ ส่วนรุ่นอื่นๆยังกินไม่ได้ครับ ยังกินไม่ได้นะครับ ไอ้ที่ลงให้เห็นก่อนๆนั่นก็คือ มันหล่นมาเพราะมันเป็นหัวกระเด็นนอกฤดูกาลไง มีสองสามลูกเองนี่มันหล่นมาเราก็กินเองเนาะ เออ ไม่ใช่ว่าสุกแล้วอะไรแล้วที่สวนสวนยังยังไม่แก่ครับ น่าจะช่วงก่อนสงกรานต์หรือว่าหลังสงกรานต์หน่อยๆคงจะ พอมีครับ อร่อยครับวันนี้ครับลาปากอีกแล้วครับ ข้าวเหนียวน้ำกะทิทุเรียน อ้อหอมหวาน